อุ้ย
เฮ้ย มองข้ามเหรอ
ตัวละครลับเลยเหรอ
เออไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนางเอก
ก็ถึงได้ถามไงถึงตกใจมากเลยเอาอยู่ดี
เอ้ย เพิ่งรู้ตรง
ก็คือ มันมันจะเป็นเรื่องราวของคนหลาย ๆ คนที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงอะนะแล้วก็แบบต้องทำงานต้องมีหน้าที่ต้องดูแลต้องมีครอบครัวต้องมีเพื่อนฝูงที่ต้องคอยแบบเออเราดูแลตลอดแต่ทีเนี้ยกำ หนังเรื่องนี้มันกำลังบอกว่าถ้าเราแบบ ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ความตั้งใจเราอยู่ตรงไหน วันหนึ่งมันจะโชว์ความสำเร็จให้เห็น แต่ที่สำคัญเนี่ยคือเราได้กำลังใจ support จากคนรอบข้างเราจากครอบครัวจากเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแรงที่ทำให้เราขับเคลื่อนแล้วยอมแพ้ไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วผ่อนคลายอ่ะมันมันมีมันมีเรื่องจริงอยู่ แล้วก็มีความสนุกสนานที่เวลาเราเข้าไปในโรงเนี่ยเราจะได้คลายเครียดมีทั้งตลกดีตลกร้ายมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็
อืม
พี่ๆนักแสดงทุกคนก็คือแบบ ระดับตำนานของประเทศ <laughs> แล้วก็มาร่วมงานกันเจอกันทุกคนก็คือสนุกสนานมาก
จะได้เห็นเรา comedy
ใช่ใช่
ในแบบไหน
ใช่ครับ มีจังหวะที่พี่นุ้ยกับทีมอาไทยกันนี่แบบเตรียมตับให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูครับผม
อ่า
เออ
ใช่
แต่แบบตอนในในฉากมันจะต้องมีสดแน่ๆจากพี่ๆเขารับมือยังไง
ก็ ทำใจครับ
ใช่
<laughs> ทำใจคือติดตามทุกคนมาตลอดอยู่แล้วครับผมแล้วก็
เออ
ก็มีมีมีเลยบทไปเยอะครับ แต่ว่าสนุกสนานครับผมแล้วก็แบบเออสนุกสนุกมากตอนถ่าย
รับมือกับพี่ๆเขายากไหม
จริงๆนายหนักใจคนคนไหนมากที่สุด หนักใจคนไหนมากที่สุดพอเห็นปุ๊บแล้วคือ
หนักใจคนไหนมากที่สุด
กลัวกลัวมุกคนไหนที่จะลอยมาบ้างที่สุด
แบบหน้าไปแล้ว ห้ามใจไม่ให้ขำไม่ได้
โอ๊ตไง
ทุกคน
ก็ก็ก็ดูทุกคนอยู่นะเพราะพี่มีพี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วย
โอ๊ตโอ๊ต แต่วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มา
เออ
มีแม่ตั๊กด้วยชอบเวลาเข้าฉากกับพี่หนุ่ยมาก
ครับ
เออ
ดูใส่อารมณ์จริง
เอาก็คือเอาพล็อตมาจากบ้านเลย
เอ่อจะเล่นกันให้สมจริงสมจริงที่สุดนะครับ
อ่า หรือเอาความในใจมาเล่นในหนังคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
เออ
อ่ะ character ของของน้องนายเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นเป็นเป็นคนที่แบบตั้งใจตั้งใจทำอะไรแบบต้องทำให้ได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แล้วก็เออเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้อะไรผิดอะไรถูกรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ว่าเราทำแต่สิ่งดีๆแล้วเชื่อว่าสักวันเนี่ยการทำดีหรือว่าการความพยายามเนี่ยมันจะโชว์ผลให้เราเห็นเองเนี่ยนะครับผม
คือเรื่องนี้ไม่มีนางเอกหรือว่า
อุ้ย
เฮ้ย มองข้ามเหรอ
ตัวละครลับเลยเหรอ
เออไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนางเอก
ก็ถึงได้ถามไงถึงตกใจมากเลยเอาอยู่ดีได้รับบทนี้
เอ้ย เพิ่งรู้ตรง รู้ตรงนี้เลยเหรอ
เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนวันนี้
เอ้ย
แสดงนำหญิงเลยอ่ะ
นำอ่ะถ้าหนูไม่นำตอนนี้ก็คือแม่ตั๊กแล้วอะ
น้องนายต้องเลือกแล้วนะ
ได้ ใช่อะ
เอออ่ะคุณจ้าเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้
โอ้โห เฮ้ยเอาจริงๆการร่วมงานอะตอนแรกอะเก่งที่สุดคือน้องนายเพราะว่าเขาดูแบบสุขุมอะดูแบบเขาว่าแตกต่างจากพวกเราเยอะเลยนะคะ
เออ แล้วพวกเรามันเป็นยังไง
จริงๆอะพวกเราอะมาในไลน์กลุ่มเดียวกันมีเขานี่แหละที่หลุดจากไลน์กลุ่ม แล้วบางทีแบบเราเล่นอะไรอะคือเราคิดว่าอันนี้เราตลกแน่แต่หันมาที่นายนายบอก
เออ
ฮะ
อ่า
แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเออมันก็จะมี feel แบบธรรมชาติในหนังอะเยอะมากตอนโอ้ไม่อยากจะพูดเยอะ
เออ
เขาไปแค่ซีนเดียวเจอกันซีนเดียวซีนที่สองเขาเป็นหัวหน้าไลน์กลุ่มไปแล้ว
อ๋อ
จริงๆละลายพฤติกรรมยากไหมอ่ะ
กลมกลืน
ไม่ยากจริงๆอะพื้นฐานก็เป็นคนตลก
อ๋อเราเริ่มเข้าหาเขายังไงคะ
อุ้ย
อุ๊ย ไม่อ๋อหมายถึงแบบต้องร่วมงานกันละละลายพฤติกรรมอะไรอย่างงี้
ที่ออกอากาศได้ที่ออกอากาศได้ ที่ออกอากาศได้
วันแรกเราเข้าหาเขาเลย
เอ
วันแรกเลย
วันแรกเลย
อ
ไม่มีห่วงตัวเลย
วันแรกไม่มีการพูดด้วย
เอ้ย
อ่า
ใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
กิริยาด้วย ใช้ร่าง
ใช่
ไม่มีเชิงเลยเหรอครับคุณจ๊ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
รุ่นนี้ต้องรักนวลเสนอตัว
อ๋อ
เออ ในในตั้งรับทันไหมคะ
เอาจริงๆนะ นอกจากตอนแรกที่บทเขียนมาว่าทำงานกับทีมพี่ยอดแล้วพระเอกตีลังกาเก่ง
เออ
ต่อมาคือนางเอกคือจ๊ะ
เออ อ่า
อ่าเราเลยแบบโอเคแล้วก็
ที่ตอนนี้จะเชื่อเลยว่าเป็นนางเอกใช่ไหม
ใช่สิ
ตัวละครลับ
นางเอกไง
อยู่แล้ว
โอ้ยจะจะผู้กำกับผู้กำกับพูดแล้ว ยังไง
เนี่ย
ใช
พอพอ่พูดกับบอกนางเอกขนลุกไปทั้งตัวแล้วอะ
แอร์เย็น
แล้วต้องกลับไปเพิ่มค่าตัวอีกแล้วอะ
เอ้ย
เพิ่มแต่เพิ่ม
แสดงว่าเรื่องที่แล้วเราทำได้ดีเรื่องนี้ได้ได้เลื่อนขั้นเป็นนางเอก
ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
อ่ะพูดนิดนึงอ่ะพูดนิดนึงอยากฟัง
เออ
รอเข้าไปดูเหอะ
แสดงว่าต้องมี love scene นี่ถ้าเราเป็นนางเอกอ่ะ
เออ
เฮ้ย
มีไหมเนี่ย
สรุปเป็นแม่นุ้ย
มีไหม
นุ้ยกับแม่ตั๊ก
ไม่มี
ใช่ค่ะเป็นคู่นี้คู่หนูรอดตลอด
วันๆหาแต่งานทำไม่มีเวลา love scene แล้ว
คือเรื่องเนี้ยเอาพูดตรงๆทำงานเพื่อผู้ชาย
เอ
โอ้
โอ
อ้
ย
มันมัน relate จากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
อะไรนะ
มารีเลยกับชีวิตจริงของจ้าเหรอ
มันเอามาจากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
ข้ามไปเอาเลยไปเลย
โอเค
นี่ต้องเปย์ต้องเปย์
เอาไป
เออ
อ่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ยเป็นไงคะเรื่องนี้
อ่ะพี่นุ้ย
สนุกสนานกับน้องๆเนี่ยแล้วแล้วแต่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
พี่ขยับไปนิด
อันนี้ก็คือแบบรวม ครับพี่
เออ
ก็มาด้วยกลับมาด้วยนะฮะมันก็รวมทั้งตลกเหมาตลกไก่
เดี๋ยวเข้าใหม่กัน
อ่า
ตลกใหม่ตลกเก่าก็รวมกันไปแล้วก็ส่งเสริมน้องๆกันด้วยหลายๆคนนะฮะเจเนอเรชันนี้เขาก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเราก็อยู่ในกลุ่มเขาด้วยก็เลยกลายเป็นเด็กๆหนุ่มๆไปด้วยเนาะ
ไม่ เออเลิศ เออ
เล่นเล่น
อันนี้ก็เล่นเป็นน้องสาวผม
เออ
นี่น้องสาวจริงๆก็พูดสุพรรณ
เออ
อ่า
จริงๆต้องพูดเนออะไรอย่างเงี้ยเออสอนเป็น
เน้อเน้อหน่อย
ยากยากยาก
คนสอนพี่หนุ่ย
ยากไหมพุทธเนอะ
ยากใช่ไหม
ฮะ
ต้องฝึกไหม
ไอเขาไม่ยากนะผมน่าจะยาก
เล่นกับเมียตัวเองด้วยเป็นไง
โอ้มีความสุขมากเลย
สุขยังไงสุขยังไงให้บรรยายมองกล้องตรงด้วย
ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันวันๆทำงานร่วมกันอุ้ยไม่อยากให้จบเลยหนังเรื่องนี้ อยากให้มีภาคสอง
เออจริงๆเล่นก็คือเล่นเล่นแบบเอาชีวิตจริงมาเล่นหรือตามบทครับหรือว่าไง
อยู่ด้วยกัน ชีวิตจริงเลยนะในเรื่องนี้เหมือนชีวิตจริงจริงๆก็คือพอเลิกงานเสร็จปุ๊บค่าตัวให้เขาแค่
ยังไงบ้าง
โอ
นั้น นี่คือชีวิตจริง
้
นะแต่ถ้าอีกในหนังก็คือในหนังอีกแบบ
อ่ะแล้วพอเล่นกันแล้วมันแบบว่า
เออ
improvise ไปเยอะไหมครับแบบว่าเพิ่มเติม
อุ้ยแรกๆก็ กว่าจะเข้ากันได้จะทำใจลำบาก
เขาเขินเราไหมคะ
เราจะเขินเขาเขาไม่เขินเราพี่ตาเข้ามืออาชีพอยู่แล้ว
เออ
อ่าแล้วอย่างน้องนายเราต้องละลายพฤติกรรมไงเราเป็นตลกตัวพ่อ
อืม อ๋อน้องนายเขาก็มาแบบว่าถ้าเป็นตลกเขาก็เรียกว่าตลกอ่าออกหล่อๆนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ความตลกมันก็จะบวกกับความหล่อความคนคนหล่อมาทำตลกนี่น่ารักนะ
เออ
ลองลองลองเข้าไปชมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็หลายช่วงหลายซีนตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะน้องนายก็จะมีความตลกอยู่ในตัวหมดเลยเรื่องมันจะพาไปให้ตลกเองเลยครับ
ร่วมงานกับพี่ต้อมครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับแต่ว่ากับระลึกเราร่วมงานกันมาสักสักพักแล้วใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีครับ
อืม อืมใช่แล้วทุกคนก็เหมือนกับพี่ๆน้องๆเราอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วติดตามผลงานกันอยู่แล้ว
ครับผม
ทางอาไทยก็เป็นตลกรุ่น generation ใหม่
ครับผม
น้องกัตนี่ก็กำลังมาแรงนะก็เป็นอยู่ในโซเชียลด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ในทีวีด้วยนะครับฝากบอกไปเลยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อะไรมาดูเยอะแยะมากมายฝากไปเลยน้อง
อยากเดี๋ยวชวนเลยฮะเดี๋ยว
มี
จัดไปเลย
ฝากด้วย
ใครบ้าง
จัดไปเลย
แปดสิงหามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาติงมาตอไอเฮียอากูลูกปุ่นลุงแป้นมาแช่มมาชอยดูนิดดูหน่อยดูอินดูแอนแป้นมือปืนปืนมือบีดนะฉับนะเฉิบนะเกิบนะกิ่งลุงจุ่มปะขันตะพุ่งยายแผ่นนะแผ่นยายพุ่มตะพุ่มยายชวงล่วงยายหายยายชัยยายบอลนะบับยายบิ๊กเด็กเล็กๆมีน้ำตุกน้ำโกนน้ำร้อนน้ำเปียงต่ำน้ำเตี้ยไอ้แดงไอ้ดำไอ้เขียวไอ้ขาวมะพร้าวส้มโอแฟงแตงโมจะโย
เออ เออ
อย่าลืมซื้อ
พี่ขอเริ่มใหม่ได้ไหมเมื่อกี้พี่ลืมกด
แม่
พี่ลืมกด
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันไม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่มันมันเป็นภาษาวันเวย้อนสอนแล้วต้องโดนจับ
มันมันเก่าแล้ว
เออ
เออ
จริงๆพอมาร่วมงานกับน้องนายเป็นไงบ้างกังวลอะไรหรือเก่งตรงไหน
แรกๆเราอาจจะตื่นเต้นเขาครับเพราะเราเคยเห็นเขาแต่ในทีวีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่พอได้อยู่กันสักพักก็ก็กลมกลืนจากเป็น
ใช่
กลมกลืนเท่ากับอธิบายอธิบายขยายความ
เออเราเริ่มมีความเป็นเนื้อเดียวกันเริ่มจากพี่น้องเริ่มกลายเป็นเหมือนในบทเราเริ่มเป็นเพื่อนกันจริงๆบางเรื่องเราก็คอยให้กำลังใจกัน
อ่า อืม
บอกเฮ้ยนะต้องสู้นะเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนก็ต้องบอกเฮ้ยนะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไร
พูดถึงเรื่องอะไร
ในเรื่องในเรื่อง
ในหนังไหม
ผมพูดในเรื่องนะพี่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่ว่าอะไรเลย
อย่าร้อนตัวดิ
ตัดไปตัดตัดไปที่
ในในบทหนัง
ผมพูดในบทหนังนะ
ไม่ตัดไปที่ผู้กำกับก่อนอันนี้คือเรื่องจริงหมดเลยเหรอ
เออ
ในเรื่องก็มี
ใช่
เอาเรื่องจริงมาทำหมดเลย
คือเราเรื่องบางเรื่องอ่ะมันจะผ่านยากแหละ
อาชงอาชีพ
เรื่องไหน
แต่
ต่างๆ
อาทิ
แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเราคอยให้กำลังใจอ่ะ
ครับ
มันจะผ่านไปได้
อ่า
อาทิเรื่องไหนบ้าง
อะไรนะฮะ
อาทิเรื่องไหนบ้างที่จะต้องมีเพื่อนแล้วผ่านไปพร้อมกัน
มัน มันก็มีเยอะอย่างอาจเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนเงี้ย
อืม
เราก็คอยให้กำลังใจเขาได้
ครับ
อ่ะเรื่อง
วันอ่ะวันที่เราแบบว่าเราเจอปัญหาเขาก็อยู่ข้างๆเรา
อ่า
วันนี้วันนี้เราก็อยู่ข้างๆเขาแหละ
เออ
ครับผมมานะนะมานะนะมานะกับกับผมนะไม่เกี่ยวกับพี่นายนะ ในเรื่องนะ
ในเรื่องนะมัน
อ่า
ครับผม
แต่ในเรื่องเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งนะที่ไปสมัครงานอ่ะ
ครับ
แล้วเขาดูโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษอ่ะแต่เราแบบพูดไปสอนพี่นายเล่นอ่ะ
ครับ ครับผม
มุกอะไรนะที่สอนไป อะไรนะ
แมวใช่ไหม
ผมสอนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโป๊ะโป๊ะเลยเร็ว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 
อ๋อ
ผู้กำกับยืนยิ้มนะ
อะไรอ่ะเขาถามอะไรอ่ะแมวอะไรนะ
แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ทข้างคาว
เออ
bat และหนู
เออ
คนนี่แมนแผนที่ map cap นี่ปูพริกหมูฟูชีสฟิตบาร์
เออ
เออ
หมวก hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่ฮอกด็อกหมางู
เออ เออ
snake egg ไข่ไอตา pen ปากกา
เออ
book หนังสือมือนี่ hand
แม่ น้องนาย ห้องแบบนี้
เดียวเลย
ครับผม
ต้องไปดูในหนังนะต้องไปดู
ใช่ครับมาให้กำลังใจมานะกันครับผม
บทยากมากเลยเนอะ
ครับ
แล้วเราต้องมีอะไรยาวๆแบบนี้เยอะไหมในเรื่อง
จริงเหรอ
ตีเลยเหรอ
จริงจับภาพเลยนะ
อะไร
ครับเดี๋ยวนับหนึ่งถึงเช้านะครับ
หนึ่งสองสาม
จะตีรอดไหมอ่ะ
โอ้โห
ระวัง
การแสดง
หนึ่งสองสาม
เออรอด
ในเมื่อน้องนายเห็นแล้วว่าตียังไงอ่ะขยับแต่น้องนายเราเห็นแล้วน้องนายต้องทำได้ลูก
คือในเรื่องเนี่ยมันมีสลิงผมเลยกล้า
ตากล้องบอกไม่เห็นกล้องใหญ่ไม่เห็น
โอ้โห
คือในเรื่องมีสลิงเราเลยกล้าแต่ถ้าไม่มีสลิงเราก็ใจสั่นๆนิดนึง
แล้วพี่ไม่กล้าให้ผมทำทำไม
เราเป็นอาจารย์ไงเราเป็นอาจารย์ไงเราเป็นอาจารย์ไงว่าเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ครับผมแต่ไม่โกรธอะไรผมนะ
จริงๆมีตีลังกาหลังด้วยนะ
เฮ้ยตีกลับกลับหลังนี่ได้ถึงสามตลบเลยนะ
โอ้ย
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอาเป็นว่าไปรอดูใน เดี๋ยวจะหมดความตกใจกัน
พี่ต้อมจริงๆพี่ต้อมก็แอบตีลังกาด้วยเหมือนกันเขาคอยโค้ชเขาคอยโค้ชผม
ฝาก
ใช่ใช่
เอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัวอย่างออกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพอดีแบบว่า
ดูเต็มๆ
ออนไลน์
ใช่วันที่แปดเดือนแปดเลขนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางช่องสามด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook ต่างๆแล้วก็ทุกโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีการให้จองล่วงหน้าด้วยเช่นกันแล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่เรา จะมีไปเรียกอะไรเหมือนไปเจอผู้ชมด้วยนะครับก็ฝากติดตามข่าวสารใช่ครับผมใช่ครับผม
ร้อยล้านไหมคะ
ต้องเกินต้องเกิน
ต้องไหมครับว่าไงครับ
ร้อยห้าสองครับ
มีมีไปบนอะไรไว้ที่ไหนไหมคะ